สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิว Custom Surf Skate นะคะ เป็นตัวนี้เลยลาย Snoopy นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็จะอธิบายให้ฟังทีละส่วนนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ truck ของ Waterborne นะคะ จะเป็น truck สีดำอันนี้ Waterborne ก็ค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้วในการเปลี่ยนสเก็ตธรรมดาให้กลายเป็นเซิร์ฟสเก็ตนะคะ แล้วก็ Waterborne แล้วใช่ไหม ก็คือเอามาใส่กับ truck ซึ่งเป็น truck ที่เป็นรุ่นของ Snoopy นะคะ น่ารักมากเลย มันจะมีลาย Snoopy ตรงนี้นะคะ 2 อันหน้าหลังเนาะ Waterborne truck แล้วก็ล้อ ล้อเนี่ยจริงๆอ่ะ มันมีล้อลาย Snoopy ด้วยนะ แต่ว่าพลอยอ่ะไม่ได้ใช้ล้อลาย Snoopy นะคะพลอยใช้ล้อของแลแอนนะคะ อันนี้เป็นล้อขนาด 70 มิลนะคะ สีมันน่ารักมากเลย คล้ายๆแบบสีไอติม Paddle Pop เห็นไหม แต่ว่าอันนี้ความแข็งอยู่ที่ 78A นะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะว่าล้อแต่ละขนาดเนี้ยเหมาะสำหรับทำอะไรเนาะ แต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าในบอร์ดเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะล้อแลแอนเนาะ แล้วตัวบอร์ดเนี่ยค่ะน่ารักมาก เป็นบอร์ดขนาด 28 นิ้วนะคะของดูบายฮาร์ดเห็นไหมนี่ยี่ห้อนี้เลยน่าจะเป็นของจีนนะ แต่ว่าขนาด 28 นิ้วเนี่ยก็คิดว่าเป็นขนาดที่แบบ ค่อนข้างจะพอดีสำหรับพลอยนะคะ ความสูงของพลอย 160 เซนแล้วเนี่ย grip tape อ่ะคือลาย Snoopy ใช่ป่ะ grip tape ก็เป็นลาย Snoopy อีโมจิเนี่ยมองเห็นไหม จะเป็น Snoopy เกาะอีโมจิยิ้มอะไรพวกนี้อยู่นะคะ แล้วก็เป็น grip tape สีใส พอแปะเข้าไปก็จะเห็นสีไม้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ แล้วลายบอร์ดก็น่ารักมากเลยเป็นแบบ Snoopy Drive In ทำคล้ายๆกับเป็น Drive In ของอเมริกา เป็นร้านแบบอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ถือน้ำกับถือป๊อปคอร์นแล้วก็มี Snoopy อยู่ตรงเนี้ย แล้วสีก็เป็นไล่ๆสีเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยพลอยก็ไปติดกันกระแทกมาด้วยนะคะ เพราะว่า Waterborne อ่ะพอใส่บอร์ดปุ๊บอ่ะบางทีมันจะยื่นออกมาตรงนี้ใช่ไหมมองเห็นไหมอ่ะเนี่ยมันจะยื่นออกมาตรงนี้เราก็ติดกันกระแทกตรงนี้แล้วก็ติดกันกระแทกตรงขอบของบอร์ดด้วยนะคะ อ่ะซึ่งกันกระแทกเนี่ยพลอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนหลังก็มีคนบอกว่ามันกินเนื้อสีของบอร์ดเนาะพลอยก็เลยยังไม่กล้าที่จะแกะออกมาเช็คอีกทีนึงแต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดดูดีๆอ่ะมันมีเริ่มแบบปริออกมาแล้วนิดนึงอ่ะเพราะว่าทิ้งไว้ในรถแล้วมันร้อนมันก็จะปริได้นะคะ อ่ะมารีวิวกันบ้างตัวนี้เนี่ยด้วย truck ของ Waterborne ก็จะรู้อยู่แล้วใครเคยเล่นบอร์ดของ Surf Skate ของ Penny เขาก็ใช้ truck ยี่ห้อนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะค่อนข้างเป็น truck ที่แบบ ลื่นไหลเลย เขาเรียกว่าอะไรอะปั๊มได้ง่ายนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น truck ที่เล่นได้ง่ายทั้งเพศหญิงเพศชายก็เล่นตัวนี้ได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยพลอยเลือกบอร์ดแค่ขนาด 28 นิ้วใช่ไหม28 นิ้วก็จะค่อนข้างเล็กไปนิดนึง ถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่สูงหน่อยเล่นนะคะ ความสูงพลอย 160 เซน คราวนี้ด้วยล้อที่มันใหญ่อะจะรีวิวว่าล้อของพลอยอะตัวนี้มันจะ snap ยากนิดนึง เพราะว่าความนิ่มของมันคือ 78A นะคะ แล้วล้อที่ใหญ่อะคือมันซิ่งมาก คือบอร์ดเนี้ยซิ่งมาก เดี๋ยวจะใส่คลิปที่เล่นบอร์ดอันเนี้ยให้ดู คือแค่แบบโยกนิดเดียวปั๊มนิดเดียวคือมันไปเร็วมากแล้วทุกคนอะที่มาลองบอร์ดนี้ของพลอยอะก็บอกว่าบอร์ดเนี้ยเป็นบอร์ดที่ซิ่งมาก แต่ พลอยก็จะมีจุดที่พลอยอะไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับบอร์ดนี้อยู่อย่างเดียวนะคะ ก็คือว่าการที่เราอะใช้บอร์ด 28 นิ้วอันเนี้ยมันเป็นบอร์ด cruiser มันมีหางกระดกขึ้นมาตรงนี้ก็จริงอะแต่ด้านข้างตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมี concave concave คืออะไร concave ก็คือเหมือนกับเป็นความโค้งของบอร์ดอะนะคะทำให้สมมุติเวลาเราจะปั๊มหรือเราจะแบบพยายาม snap หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวขาได้ไม่ค่อยดีมันก็จะตกออกจากบอร์ดได้ง่ายเนี่ยเนาะมันก็เป็นเพราะว่าบอร์ดมันค่อนข้างที่จะแบนนะคะ จริงๆแล้วบอร์ดเนี้ยทำมาสำหรับเป็น cruiser แหละแต่ overall ก็คือโดยรวมอะชอบนะคะ เพราะว่าพอทำออกมาแล้วเราได้เลือกทุกอย่างเองอะ เลือกสีของบอร์ด เลือก truck ลาย Snoopy เลือกสีล้อ มันก็ออกมาแบบน่ารัก แล้วก็คิดว่าเหมาะกับตัวเรา ก็คือเป็นบอร์ดที่เราเลือกสรรได้เองว่าเราอยากจะเอา option ไหนมาใส่ เดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่าเล่นไปสักพักนึงพอก็อาจจะเอาล้อมาเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนสี เปลี่ยนขนาดของล้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ตัว truck เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมียี่ห้อเนี่ยที่ดีสุดแล้วเนาะ แต่ที่อยากจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นบอร์ด custom สำหรับใครที่ยังจะหาซื้อไม่ได้และอยากจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตอย่างเงี้ย คือตอนนี้ราคาของบอร์ดอะมันค่อนข้างไปไกลมากเลย even เป็นราคาของแค่ตัว truck ของ Carver หรือของยาวเองอะแค่ truck อย่างเดียวตัวนี้ก็เป็นหมื่นเนาะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองใช้ไอ้ Waterborne เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 4,000 นะคะ ทั้งหมดเสร็จสรรพที่พลอยได้บอร์ดนี้มาตกอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นราคาสมเหตุสมผลสำหรับคนที่แบบอยากจะได้บอร์ดมาเล่นเร็วๆนี้เนี่ยก็ลองหาการ custom เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะได้บอร์ดก็คือ ถ้าเกิดจองไม่ทันหรืออะไรยังไงอะลองทำ custom มาเล่นเองอะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ feel มันก็ได้อยู่ ก็ลองทำดูนะคะ แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ฝาก subscribe ให้พลอยด้วย เดี๋ยวพลอยจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Surf Skate แล้วก็Bearbrick ต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ